He sees that it's vulnerable.
กระแสมวยดัง นารายณ์ขว้างจักรท่านี้ได้แต่ใดมา ต้องบอกเลยว่าเกิดความสะดุ้งตกใจและฮือฮากับจังหวะปิดจ็อบปิดเกมของกิ่งซางเล็กที่โชว์ฟอร์มสุดโหดในศึก ONE ลุมพินี 157 โดยใช้เวลาเพียง 53 วินาทีของยกแรก เอาชนะน็อกอเล็กเซบาลิโกมวยหมัดรัสเซีย ด้วยท่านารายณ์ขว้างขวาน หรือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือฟาดแขนกลับหลังนั่นเอง แน่นอนว่าในการทำท่าเช่นนี้ทำให้แฟนมวยจำนวนมากตั้งคำถามกับท่าดังกล่าวว่าเป็นการตั้งใจปิดเกม หรือว่าแค่บังเอิญกันแน่ ก่อนภายหลังการชกทางกิ่งซางเล็กจะเป็นคนออกมาเฉลยเองว่าท่านี้มีเบื้องหลังมาจากนักมวยที่มีฉายาว่าสายอันธพาลหรือทางด้านวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมผมยืนยันว่าลูกนี้มีการซ้อมมาครับ มีคลิปยืนยันคนที่สอนผมก็คือพี่วันฉลองเขาเก่งลูกนี้เขาให้ผมซ้อมในช่วงเวลาเช้า เป็นการซ้อมในจังหวะที่หากมีการเตะหลุดเป้าแล้ว ให้ใช้หมัดฟาดคืนหลัง คู่ชกจะไม่ทันได้ระวัง มันไม่ใช่ลูกฟลุกครับ แต่นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ทำได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยทำได้มาก่อนทางด้านกิ่งซางเล็กวอคำชำนาญก่อนหน้านี้แพ้รวดมาถึง 3 ไฟเรียกได้ว่าเสียความมั่นใจแบบสุดๆ ก่อนที่จะมาสร้างความฮือฮาด้วยท่าที่ยากที่สุดก่อนที่ทางบอสชาตรีจะเคาะใจถูกใจในท่านี้ รับโบนัสแบบเต็มๆ 350,000 บาท เรียกได้ว่าการใช้ท่านารายณ์ขว้างขวานคงจะเป็นภาพที่แฟนมวยชาวไทยจำไปอีกนานและจะเป็นท่าที่ตอกย้ำว่าที่นี่คือไทยแลนด์ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe